โอเค สวัสดีครับ พอดีวันนี้ว่างเว้นจากงาน คดี ซึ่งตอนนี้คดีมันเยอะมากเลยแต่ผมช่วงว่างนะครับ ก็เลยจะมา ทำรีวิวก็ตั้งใจจะทำนานแล้ว เพราะว่า <coughs> ตอนนี้ ของไทยเราเนี่ย ปืนไม่ได้นำเข้ามา ปีนี้เป็นปีที่สองครับจะหมดปีอยู่แล้ว แต่นโยบายล่าสุดเนี่ยผมยังไม่ได้ไปตรวจสอบนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ประมาณสอง สอง สอง อี พี อี พี หนึ่งผมทำสามแปด เปรียบเทียบกับเก้ามมนะครับ ส่วน อี พี หนึ่งก็ทำสามแปดเปรียบเทียบกับสิบเอ็ดมม ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาทำสิบเอ็ดมมเนี่ยครับ เทียบกับ เก้ามมนะครับ ก็จะลองมาเทียบกันดูว่าเล่นปืนในตลาดบ้านเราเนี่ย มันเป็นตลาดใหญ่นะ มีมีสามขนาดเนี่ยจริงๆสองขนาดที่เป็นตลาดใหญ่จริงๆอ่ะคือจุดสามแปด กับ เก้ามมนะครับ ส่วนสิบเอ็ดมมเนี่ยกับสามห้าเจ็ดเนี่ยค่อนข้างจะขอยากนะครับเป็นถ้าไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทางราชการ หรือมีหน้าที่งานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะยากหน่อยโอ้ยยุงครับยุงญาติมาแล้วไม่ทันอะไรเลยนะครับ ครับทีนี้ก็จะมาดูว่าไอ้ factor ในไทยนะคำว่า factor คือเงื่อนไของค์ประกอบต่างๆที่ ที่วางเกณฑ์ไว้เนี่ยจะครอบครองอะไรได้บ้างอย่างนี้ดีกว่า จะครอบครองอะไรได้บ้างเนี่ยก็มาดู อย่างถ้าเราไม่ดูข้อกฎหมายนะครับ ถ้าข้อกฎหมายเนี่ยสิบเอ็ดมมเนี่ยขอยากครับสิบเอ็ดมมตัวเนี้ย จะขอยากมากเลยนะครับ ประชาชนธรรมดานี่ยากเลยครับโปรไฟล์ไม่ดีหรือว่า ประวัติอะไรไม่ดีนะไม่มีทางเลยครับ แต่ถ้าเป็นเก้ามมหรือสามแปดเนี่ยก็ค่อนข้างจะก็ยังไม่ได้ง่ายนะครับ ยากนะครับในการขอนะครับ วันนี้เอา Cz เจ็ดสิบห้า ครับ C นะครับ Compact ครับ ลำลำตัวของปืนนะก็ประมาณฝ่ามือผมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับก็ก็พอได้นะครับ พอได้ พอได้ ส่วนอันนี้ลำกล้องสี่นิ้วนะครับ ส่วนสิบเอ็ดมมเนี่ยเป็นลำกล้องห้านิ้วนะครับ เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ แต่ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Rock Island นะครับ ยิงดีนะครับ ใช้มาเพราะว่า ถ้าจะซื้อซื้อยี่ห้อเทพๆเนี่ยมันก็จะไปไกลเลยอันนี้ผมซื้อสวัสดิการสตชนะครับ ก็ซื้อของสตชกันหมดนะครับผมเพราะว่าผมร่วมโครงการได้นะครับเพราะว่ามีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับ ถ้าเราจะซื้อปืนสองขนาดเนี่ย อะไรเป็นตัวตัดสินนะครับถ้าไม่ดูเรื่องข้อกฎหมายนะเอาเอาเอาเรื่องกิเลสเลยอะความความอยากได้ความต้องการเนี่ย ผมว่าครึ่งครึ่งนะครับคนกลุ่มหนึ่งก็อยากได้สิบมมคนกลุ่มหนึ่งก็อยากได้เก้ามมนะครับจะให้ดูลูกเก้ามมกับลูกสิบมมนะครับ นี่ครับ อ่าความต่างมันมันมันต่างกันเยอะเลยนะนะครับ มันต่างกันเยอะเลยพอดีวันนี้มีลูกสามแปดก็จะเอาลูกสามแปดมาให้ดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมผมจะล่นให้ดูนะครับ อันนี้เป็นลูกสามแปดนะครับ ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดมมตัวนี้เก้ามม นะครับ ก็ก็ก็จะเห็นความต่าง ถามว่าสิบมมส่วนใหญ่นะครับถ้าถ้าไม่นับ บางรุ่นที่เป็นปืนพลาสติกหรือว่าอย่าง CZ เก้าสิบเจ็ด นะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น double single เหมือนเหมือนตัวเก้ามมส่วนใหญ่สิบมมเนี่ยจะเป็น single action คืออันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ครับปืนไม่มีลูกนะครับผมเคลียร์แล้วก่อนทำ อ่าส่วนใหญ่จะต้อง ถ้าเราตบแม็กเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับตบ magazine เข้าไปปั๊บเนี่ย magazine ใส่ปั๊บเนี่ย เราใส่ magazine ปั๊บเนี่ย เราจะต้องดึงสไลด์แล้วหนึ่งอ่า magazine เนี่ยบรรจุถ้าปืนเก่านี่แค่เจ็ดนัดเองนะอันนี้แปดนัดนะครับหรือว่าถ้าดีหน่อยไปซื้อมาเพิ่มเติมก็จะได้สิบนัด นะครับ แต่มันพอสิบนัดใส่ไปเนี่ยท้ายมันก็ห้อยนะครับ เนี่ยมันห้อยแบบนี้ครับ มันจะห้อยนะครับท้ายมันห้อยแต่ถ้าใส่เจ็ดนัดแปดนัดเนี่ยท้ายมันจะพอดี นะครับมันจะพอดีแต่ถามว่า มันมีลูกน้อยด้วยนะลูกน้อยไม่พอนะปฏิบัติการยากกว่าอีกก็คือถ้าคุณใส่แม็กเจ็ดนัดแปดนัดคุณต้องดึงสไลด์ก่อนที่จะใช้ปืนได้ตามปกติหรือภาษาปืนเรียกว่าต้องง้างนกมาเป็น single action แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็ safe แต่อย่างนี้มันหวาดเสียว นะครับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานถ้าพกแบบนี้มันค่อนข้างหวาดเสียวเกิดเกิด safe มันหล่นมาแล้วมือไปโดนแล้วไปโดนหลังอ่อนเนี่ยมันก็ตูมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยปืนสิบเอ็ดมมเนี่ย นอกจากลูกใหญ่กระสุนน้อย หนักหนักแน่นอนครับโลกว่าใส่ลูกใส่อะไรเสร็จเนี่ยประมาณเกือบโลครึ่งอ่ะแบบนี้ดีกว่า นะครับส่วนเก้ามมเนี่ยลูกลูกเล็กกว่านะครับลูกเล็กกว่า แล้วก็ บรรจุได้ถึงอย่างนี้ครับสิบสี่นัดสิบสี่นัดเนี่ย แล้วสามารถขึ้นรังเพลิงได้เวลาเราใส่ magazine จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ดู นะครับใส่ magazine แล้วมันจะเรียบแล้วมันก็ฝ่ามือผมเนี่ยเห็นไหมบางกับบิดเลยเห็นไหม มันจะเรียบแล้วก็ ปืนเก้ามมได้ ได้เปรียบคือสามารถดึงสไลด์ปั๊บแต่นี้ปืนปลอดภัยเมื่อลูกวิ่งขึ้นไปเนี่ยนกง้างอย่างนี้ใช่ไหมนกง้างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ safe กดลดนก ปืนสามารถยิงแบบตวัดได้นะครับผมผมจะเหนี่ยวไกให้ดูนะครับ สมมติว่าเราเราใส่เนี่ยไปหนึ่งนัด และแมกกาซีนหายไปหนึ่งเม็ดเนี่ยเราเติมเราเติมได้สิบสี่เป็นสิบสี่บวกหนึ่ง สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินดูนะครับเราไม่ต้องง้างนกนะครับดูโปรดสังเกตตรงนี้นะครับ นกปืนนะครับ นะครับนกมันจะง้างครับ มันจะทำงานเหมือนสามแปดครับหมายความว่าเวลาฉุกเฉินเนี่ย เวลาเรา <coughs> มีกระสุนในรังเพลิงและมีแมกกาซีนใส่สิบสี่นัดเนี่ยก็เป็นสิบห้า สิบสี่บวกหนึ่งนะครับก็ชักมาฉุกเฉินเนี่ยเราไม่มีการงงไม่ไม่ไม่งงไม่สับสนคือคว้ามาก็ยิงได้เลยนะครับยิงได้เลยประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็น สิบมมทำไงดี สิบมมเราเราเอาแม็กตบเข้าไปก็จริงนะ ถ้าเราแม็กธรรมดาก็แค่นี้ นะครับแปดนัดแต่ถ้าแม็ก สิบนัดใส่ไปก็ ท้ายห้อยหน่อยก็แต่ถ้าคนใช้ทุกวันก็จะชินแต่บางคนก็บอกมันประหลาดประหลาดหน่อยนะครับทีนี้ไม่ว่าสิบนัดหรือแปดนัดเนี่ยถ้าคุณวางรังเพลิงคุณก็ดึงดึงสไลด์แบบนี้ ปั๊บลูกเข้าไปหนึ่งแล้วนะครับลูกเข้าไปหนึ่งพอลูกเข้าไปหนึ่งเนี่ยคุณเติมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแม็กสิบนัดหรือแม็กแปดนัดเนี่ยคุณก็จะได้เป็นแปดบวกหนึ่งหรือสิบบวกหนึ่งแต่ท่านี้ไม่ได้นะครับอันตรายมากครับคุณก็ต้องลดนก จังหวะที่เราลดนกเก็บเหมือน เก้ามมตัวเนี้ย ปัญหาของสิบเอ็ดคือเกิดเหตุฉุกเฉินชักมายิงไม่ออกนะครับ เพราะสิบเอ็ดมมเนี่ยเป็น single action คือไม่ไม่สามารถเหนี่ยวไกตวัดแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวลอง นะครับไม่สามารถเหนี่ยวไกเพื่อให้นกมันง้างตวัดได้นะครับ เออเขาเหนี่ยวไกไม่ได้งั้นสิบเอ็ดมมเนี่ยคนใช้สิบเอ็ดมมสติต้องดีแล้วก็ประสาทสัมผัสต้องดีแล้วก็ต้องมีความคุ้นเคยกับปืนมาก อ่าสิ่งแรกคือถ้าด่วนมากตบปั๊บนกจะง้างอันนี้จะเริ่มยิงได้นะครับจะเริ่มยิงได้นัดแรกหรือถ้าไม่ด่วนถ้าไม่ด่วนเราก็ค่อยๆง้างง้างนกเบาๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าง้างนกเบาถ้าเป็นเจ้าที่กำลังจะเข้าหน้างานก็ safe ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราเข้าไปชาร์จหน้างานเนี่ยเราก็ค่อยกดกด safe ไว้อย่างงี้ครับ safe ขึ้นนะแล้วพอถึงหน้างานเราก็กดลงนะครับคือกลไกการใช้งานเนี่ยด้อยกว่าเก้ามมแน่นอนนะครับแต่คนก็ยังใช้อยู่ยังถ้าถามแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ที่ต้องการสิบเอ็ดมมเนี่ย ทำไมเขายังเรียกร้องอยากได้สิบเอ็ดเพราะว่าลูกมันใหญ่ครับ ลูกมันใหญ่กว่ากันเยอะเลย พอลูกมันใหญ่เนี่ยอาการหยุดยั้งคนร้ายเนี่ย ครับการหยุดยั้งคน คนร้ายเนี่ยค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพกว่าถ้าเข้าตำแหน่งเดียวกันนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเราก็จะดูว่า คนที่ชอบสิบเอ็ดชอบความหนักหน่วงเนี่ยก็ใช้สิบเอ็ดมมนะครับส่วนคนที่ แป๊บหนึ่งครับอ๋อแป๊บหนึ่ง คุยเพลินๆก็งงนะครับเนี่ยมีการงงได้นะครับคนที่ชอบความหนักหรือว่า อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้านหรือไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเนี่ยปืนพวกนี้อยู่บ้านดีแล้วส่วนใหญ่อยู่บ้านเราก็มีเวลาง้างนกอยู่แล้วเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วเราก็ตุ้มตุ้มตุ้มไปได้นะครับส่วนเจ้าที่ที่เข้าชาร์จหน้างานอะไรเงี้ยก็ใช้อย่างนี้ดีกว่าเพราะลูกเยอะแต่มีคำถามนะครับ ในหน่วย ของการช่วยเหลือตัวประกันของภาค มีมีอยู่หน่วยหนึ่งจะไปเอ่ยชื่อเขาเลยของต่างประเทศเอ๊ะทำไมเขาใช้สิบเอ็ดมมที่ลูกน้อยแล้วสามารถเข้าไปช่วยเหลือตัวประกัน ทำไมไม่ใช้เก้ามม ก็มีเหตุผลสองสามอย่างเหตุผลที่หนึ่งคือ ตัวสิบเอ็ดมมเนี่ยความเร็วอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบไปเนี่ยถึงประมาณถ้าแรงแรงจัดๆเนี่ยก็พันพันนิดๆแต่หายากนะครับคือมันมีอ่ะแต่ไม่ค่อยมีใครยิงกันก็ยิงกันอยู่ประมาณสักแปดเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าๆนะครับหมายถึงว่าความเร็วมันต่ำลูกมันใหญ่เนี่ยมันหน่วง ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันหรือกู้ตัวประกันเนี่ย เขาใช้อย่างนี้เพราะอะไรเปล่า target นะ target หรือเป้าหมายที่เขาจะเข้าทำงานเนี่ย มันมีแค่หนึ่งสองสามเป้าเองหรือว่าคนร้ายมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเรารู้ดังนั้นเนี่ยการใช้ปืนขนาดนี้มันเพียงพอนะครับเพราะว่าเจ้าที่เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญยิงไปตั้งนัดสองนัดเนี่ยก็สามารถคุมสถานการณ์ได้นะครับ นั้นบางคนก็ถามเอ๊ะทำไมถึงใช้นี่แต่ถ้าเป็นเจ้าที่ที่ออกตรวจพื้นที่อะไรทุกวันเนี่ยแล้วเราไม่สามารถรู้ว่าอ่าอะไรนะ เหตุที่เราจะเจอมันเจออะไรหนึ่งคือมันเบาเบากว่า การพกพาแต่ละวันเนี่ย ไม่หนักสองเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เราเจอเนี่ยจะเจอ target หรือเป้าหมายหรือคนร้ายที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับลูกเยอะก็ดีกว่าแต่ถามว่าเก้ามเนี่ยแรงแรงกว่าสิบเอ็ดนะความเร็วอะไรเนี่ยแรงกว่าการคุมปืนยากกว่าการ คุมวิถีของกระสุนที่เข้าเป้าหมายเนี่ยยากกว่านะครับคนคนทั่วไปนึกว่า เก้ามยิงเข้าง่ายกว่ายากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนยิงนะครับส่วนตอนนี้ก็ถ้าเราไม่คุยเรื่องข้อกฎหมายนะถ้าข้อกฎหมายเนี่ยสิบเอ็ดมมเนี่ยตกตกตกไปเลยตั้งแต่นาทีแรกเลยเพราะว่าสิบเอ็ดมมเนี่ยขอยากครับยากมากครับโปรไฟล์คุณต้องดีแล้วก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนเก้ามเนี่ย ก็ กลางๆเหมือนสามสิบแปดเป็นตลาดใหญ่นะครับครับเดี๋ยวมาลองด้วยสิบเอ็ดมมก่อนนะครับก็จะลองด้วยลูก เอฟ เอ็ม เจ นะครับ Full Metal Jacket นะครับ คือหัวจะเป็นอย่างนี้หัวมันตันนะครับก็ใช้แม็กสิบนัดนะครับทดสอบดูนะครับปืนนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ว่าสิบเอ็ดหรือเก้ามเนี่ย เขาไม่ใช่ safe mag นะครับมีปืนรุ่นเก่าบางรุ่นเนี่ยเขา safe mag คือ ถ้าไม่มี magazine ยิงไม่ได้แต่เนี่ยหยอดกระสุนได้นะครับผมจะลองหยอดกระสุนให้ดูนะครับ หยอดกระสุนปั๊บกดปั๊บเนี่ยปืนจะออกอยู่ท่านี้เนี่ยปืนอันตรายนะครับแม็กไม่ได้เสียบยิงได้นะครับปืนรุ่นใหม่แต่มีปืนรุ่นเก่าบางรุ่นเนี่ยแม็กไม่เสียบแล้วยิงยากนะครับผมจะทดสอบยิงสัก สองนัดก่อนนะครับเป็นมือซ้ายหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัดที่ระยะประมาณสิบเมตรนะครับ ดูครับเดี๋ยวให้ดูครับ ดูครับสิบเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับพอดีวันนี้มาคนเดียวตามเพื่อนสมาชิกก็ยังไม่มานะครับ ครับผมเราจะลองดูนะครับ โอเคเห็นเห็นปืนนะครับ ออกไปที่อะไรนะ เจ็ดนาฬิกาโอเคมือซ้ายมือซ้ายครับ มือเดียวเลยครับ มือซ้ายอยู่ที่สามนาฬิกาครับใกล้ใกล้กับ X นะครับประมาณนี้เพราะว่าเป็นนัดแรก เนี่ยครับอันนี้เป็นมือขวาอันนี้เป็นมือซ้ายก็ก็ร่างกายยังไม่วอร์มนะครับแต่แนวระนาบไม่ได้นะครับแต่ว่ายังเดี๋ยวปรับตัวนิดนึงนะครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้มากับ CZ เจ็ดสิบห้า นะครับ มาทดสอบดูว่าเป็นไงนะครับระยะสิบเมตรเท่ากัน ครับอยู่นู่นครับระยะสิบเมตร ดูนะครับพอเห็นเนาะ ผมประมาณนี้พอดีอยู่คนเดียวก็ฉุกละหุกหน่อยครับดึงสไลด์ครับ โอเคนกง้างนะครับ ปืนนี้ถ้าเราจะ safe เราก็ดัน safe ขึ้นนะครับตอนนี้ปืนปลอดภัยแล้วนะครับ safe ขึ้นอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ยิงด้วยมือซ้ายก่อนครับ ระยะสิบเมตรนะครับ เหมือนเดิมครับออกซ้ายครับสามนาฬิกายิงด้วยมือขวาครับ โอ้มือมือแฝงครับอ่าอยู่เก้านาฬิกากับสามนาฬิกาครับ ยังไม่ได้เป้าหมายโอเคงั้นขอยิงสองมือครับ โอเคดีขึ้นมือขวามาที่ สี่นาฬิกาใกล้ X ครับ โอเคครับเดี๋ยวเป้ามาดูครับ นี่ครับ มือซ้ายอยู่นี่ครับและนี่เป็นมือขวาแล้วก็สองนัดหลังมือซ้ายมือขวาใกล้กับ X แล้วครับ ก็ห่าง X ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้พอดีผมเพิ่งเข้ามานะครับโอเคครับจะลองยิงที่ระยะประมาณ หกเมตรนะครับห้าเมตรกว่าๆสำหรับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับกับที่ขวดนะครับ โอเคยิงด้วยมือซ้ายไปแล้วครับกลับมายิงด้วยมือขวาครับ คือผมอยู่คนเดียวมันมันเล็งยากมากเลยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมยิงที่เป้าอีกทีดีกว่าเพราะว่าตะกี้นี้ยังยังมีข้อสงสัยว่าเขาไม่ยอมเข้าเข้าเป้าหมายนะครับ ยิงด้วยมือซ้ายครับ ที่เป้าหมายครับ โอเคมาแล้วครับ อีกอันหนึ่งครับ พอมันจะให้ร่างกายมันวอร์มครับ โอเคลากมาดูครับ เนี่ยครับพอเราเดี๋ยวนะจะออกไปไหนเนี่ย นะครับพอเราตั้งใจยิงจริงๆอ่ะมันก็จะเข้าที่ตำแหน่งตำแหน่ง อ่าสิบสองนาฬิกานะครับรูหนึ่งแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวขนาด ครับสิบสองนาฬิกาอีกอันหนึ่งมุด อ่า ของเดิมสองประมาณนี้ครับ ก็ก็เข้าได้ถือว่าเข้าเป้าหมายแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเป็นวิธีเล็งนะครับโอเคครับ นะครับทีนี้เรามาดูเก้ามมครับก็เก้ามมเนี่ยตะกี้เข้าเป้าหมายแล้วผมก็เลยจะจะไม่ยิงเป้าแล้วครับเปลืองกระสุน ก็จะมาลองยิงมือเดียวนะครับยิงด้วยมือซ้ายก่อนนะครับจะดูว่าเห็นปืนไหมนะครับขวดที่ระยะประมาณสักหกห้าเมตรครึ่งครับ โอเค อ่ายิงด้วยมือขวามาครับเป็นขวดใหญ่นู่นเลยแล้วกัน ไม่รู้เห็นปืนป่ะครับผมเด็กที่ครับ มือขวาที่ครับ ทำใจยิงด้วยมือซ้ายครับ อย่างนี้มันก็มีแถมครับแถมด้วยมือ มือขวาอีกทีครับ โอเคครับมาสรุปครับอ ของเราเนี่ยถ้าคนจะใช้สิบเอ็ดมมเนี่ยถ้าชอบความหนักหน่วงเนี่ยก็ใช้สิบเอ็ดมมนะครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับปลดกันทั้งสไลด์ครับ เนี่ยต้องต้องรู้จักปืนนะครับแล้วก็ยิงยิงเคลียร์ โอเคนกเก็บนะครับแม็กไม่มีอันนี้เหมือนกันครับเก้ามมนะครับ ปลดทั้งทั้งสไลด์ครับนี่ครับ โอเคปืนเก็บเคลียร์ นะครับประมาณนี้มันอยู่ที่เราชอบนะครับแต่ว่าถ้าคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือภาวะฉุกเฉินหรือต้องต้องยิงปืนเร็วฉับพลันเนี่ยคุณใช้ตัวเนี้ยวางลูกรังเพลิงแล้วคุณคุณเหนียวนัดแรกได้เลยนะครับเหนียวเงี้ย มันจะง้างเหมือนสามแปดเลยครับปืนปืนปืนเก้าม ซี แซด เนี่ยหรือ double single เนี่ยที่เขาเรียกเนี่ยมันจะง้างได้เลยนะครับก็ก็จะดึงมาปั๊บก็ยิงได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสิบเอ็ดมเนี่ยดึงมาปั๊บเนี่ยถ้าไม่รีบคุณก็ง้างนกนะครับ ครับคือคือคือถ้าไม่รีบอ่ะคุณก็ง้างนกอย่างเงี้ยนะครับดูนะครับ เออ แต่ถ้าคุณรีบปั๊บคุณตบโชะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นปืนที่มีไอ้ beaver tail มัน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 ตรงเนี้ย มันแอนขึ้นอ่ะมันตบไม่ได้ คุณก็ต้องยอมดึง ดึงลูกเพื่อให้ ขึ้นแต่นั้นคุณจะวางรังเพลิงไม่ได้หรือถ้าวางรังเพลิงคุณก็ต้องทิ้งกระสุนนะครับประมาณนี้อยู่ที่ชอบนะครับแต่ถ้าประชาชนธรรมดาอยากได้สิบเอ็ดก็ ใช้พลังเยอะหน่อยครับผมแต่ว่าถ้าทั่วไปก็เป็นเก้ามหรือสามแปดเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะการใช้พลังในการขอใบอนุญาตไม่หมูนะครับประเทศไทยไม่หมูนะครับแต่ถ้าขอสิบเอ็ดแล้วก็ ต้องมีหน้าที่เกี่ยวข้องถ้าไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโปรไฟล์คุณต้องดีมากเลยใช้พลังเยอะครับโอเคขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะครับแล้วก็ชีวิตปลอดภัยนะครับการใช้ปืนก็เหมือนหลักประกันชีวิตนะครับซื้อมาแล้วเบื่อขายได้กำไรนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเลยโจรเข้าบ้านก็กราบเท้าโจรงามๆแต่โจรบางคนมันเมายามันก็ไม่ให้อภัยนะครับมีผมเห็นหลายคดีละพูดกันมาดีๆกราบเท้ามันมันยัง ล่อซะเลยนะครับดังนั้นควรจะมีนะครับขอบคุณครับ